อันนี้สนามบินน่านนะคะ เราถึงกันแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ และคลิปนี้นะแหม เปิดเปิด vlog กันด้วยวิวนี้เลยทายออกหรือยังว่าปูอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน่านเจ้า มาในลุคสาวดอย แม่สาวดอยนะเจ้า วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวกันที่จังหวัดน่านค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงถนนโค้งหมายเลขสามแล้ว เย้ นี่ ตอนนี้เราจอดที่จุดจอดรถนะคะ ก็จะมีวิวแบบนี้แล้วตอนนี้คือฝนพรำๆนะคะ เพื่อนๆดูดิต้นไม้สวยมาก แล้วก็มีหมอกไงคะเพราะฝนพรำๆแล้วน้องหมาก็คือรออาหารอยู่เหรอจ้าเดี๋ยวเจ๊จะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยววันเอ่อนี่เพลงนี้ของนี่คือกันแล้วกันเนอไฟพงศธรเนอนะครับ
หักศอก โอ้โห
หักแล้วจบ
ฝนโปรยปลายนะคะพรำพรำ อืมนี่ค่ะเข้าหมู่บ้านสปันละค่ะ เนี่ยที่ที่สวยมากๆเธอ
เราใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสามชั่วโมงนะคะ เพราะว่าค่อยๆมานะ มีทั้งโค้ง มีทั้งหักศอก แล้วก็ฝนโปรยปลายนะคะ
ตรงบ้านเราพอดี มีรถบัสบริการด้วยเหรอ หมอก จอดไม่ได้เหรอ
ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ก็จะเจอหมอกตลอดวันเลยค่ะ แต่เข้ามาทางหมู่บ้านสปันแล้วเนี่ยยังไม่พอค่ะ ที่พักของปูในคืนนี้ต้องแบบคุเรคุเรไต่เข่าขึ้นไปอีกจ้าอยู่เกือบท้ายๆบนๆนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นไง ทางแบบนี้บ้านมันต้องสวยมากแน่ๆ
ขวามือนี่แหละ ขวามือนี่บ้านเราละ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะเพื่อนๆ พี่หมอกก็มาเยือนเมื่อกี้ได้เก็บรูปเป็นเรียบร้อยแล้วแหละ เขาแบบกลัวลื่นไง ก็มีรองเท้า ให้เรายืมใส่นะคะ นี่ค่ะ รีวิวของเรานะคะในคืนนี้ โอ้โห พี่เขาบอกว่าช่วงนี้ยังปลูกผักไม่เต็มนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้บรรยากาศเขียวไปหมดนะ แต่ก็งามมากเธอ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โฮมสเตย์ปันสุขค่ะ แล้วก็แบบฝนเพิ่งหยุดนะคะ ก็เลยได้เห็นหมอกกันยามเย็นนะคะ อันนี้ก็จะมี มีโต๊ะ เดี๋ยวเราจะนั่งกินหมูกระทะตรงนี้ เธอดูวิว แล้วก็จะมีม่าน มีไฟนะ กลางคืนก็จะสวยมาก โอ้ย มุมนั่งชิลตรงนี้คือดีเวอร์ เพื่อนๆดูสิ หมอกมาหน้าบ้านเราอ่ะ อ่ะ จะมีบ้านทั้งหมดสี่หลังนะคะ เพื่อนๆ ของปูเนี่ยอยู่หลังหนึ่ง หลังหนึ่งนะ ก็คือเอาจริงๆก็สวยทุกทุกหลังนะคะ วิวก็ดีหมดนะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวพาชม ห้องนอนกันก่อน ที่นี่จะไม่มีแอร์นะคะ ก็แบบโฮมสเตย์เนาะ มีหน้าต่างด้วย แล้วก็ ห้องนอนของเราคืนนี้นะคะ ก็จะนอนมุ้ง มีเตียง ตอนแรกอะคือเป็นฟูกนะคะ แล้วพี่เขาบอกว่าเพิ่งเอาเตียงมาลงนะคะ ก็แบบเออดีเลย มีพัดลมให้นะ แล้วก็นี่มีน้ำเปล่าให้สองขวด มีผ้าขนหนูสองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันบ้าง ไป ดูห้องน้ำกันบ้าง นี่ค่ะ มีอ่างล้างมือ อ่างล้าง อ่างล้างมือ กระจกนะจ๊ะ แล้วก็ที่นี่ไม่ต้องห่วงแบบผู้ทรงผู้สูงอายุนะคะ ก็คือมีนั่งเป็นชักโครกสบายๆ มีน้ำอุ่นด้วย โอ้โห เลิศ โอ้ย เดี๋ยวถอดถุงเท้าแล้ว
อืม
เดี๋ยวค่อยไปเดิน
อืม
present ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่บ้านปันสุขแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แบบพี่หมอกก็คือมาต้อนรับเราเลยนะคะ เราใช้เวลาเดินทางเนี่ย ด้วยความที่มันขึ้นภูเขาเยอะ แล้วก็คดโค้งเยอะนะคะ ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง แวะเข้าห้องน้ำ แวะกินข้าวเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงประมาณสี่โมงกว่าๆนะ ก็เขาจะเสิร์ฟด้วย welcome drink นะคะ มีชา มีขนมแครกเกอร์นะคะ ที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าเรามาพักผ่อนจริงๆอะ <laughs> แต่ว่าแอบกระซิบบอกนะคะว่าสัญญาณโทรศัพท์ เอ เอส ใช้ได้ True ใช้ได้นะ แต่พี่ ดี แท็ก เนี่ยไม่มีนะจ๊ะ เขาบอกว่าบางเวลาคือแบบฝนตกอะ ก็ไม่มีสัญญาณเน็ตอะไรอย่างนี้ อืม บ้านน่ารัก บ้านน่ารัก ลมเย็นสบายนะ อือหือ เทมั่งเลย
อืม
นี่นะคะ เขาก็จะมีรองเท้าให้เรา คนละคู่นะ เพราะว่ามันน่าจะ เป็นโคลนแล้วเดี๋ยวลื่นได้ นี่คือบ้านเราค่ะเพื่อนๆ สวยมาก พี่ หมอกแบบ ต้อนรับเราเยอะมาก นี่ ชุดหมูกระทะนะคะ ก็จะเป็นเตาปิกนิกนะ แล้วก็ นี่ค่ะจะมี อันนี้ปูขอไปต่างหากนะคะ เป็นไข่ต้ม อ่า แล้วก็เป็นหมู หมูมาสองแบบก็คือหมูสามชั้น แล้วก็หมูหมักนะคะ มีเต้าหู้ แล้วก็นี่ก็คือผัก น่ากินมากเลยเพื่อนๆ ดูวิวดิ เดี๋ยวปูอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งกินชิวๆนะคะ เพราะเราเดินทางกันมาก็ตั้งแต่เช้าเหนื่อยเหมือนกัน จะได้แบบสบายๆ
ใช่ไหม
เอาล่ะคะ โอ้ลำขนาดเหมาะ อันนี้เขาจะมีผักกูดให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูของผักกูดเลยแหละ นี่ค่ะ เลิฟตรงผักกูดนี่แหละ อย่างนี้ยัง เดี๋ยวเบาแก๊สก่อน
อืม
อืมโอเค ขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าอาหารเช้าเขาจะมาเสิร์ฟเราที่ห้องนะคะ ก็จะให้ดูว่าปูได้ราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะ ช่วงหน้าฝนนะคะว่า มันจะเป็นยังไง พรุ่งนี้มีอะไรให้เราทานบ้าง อืม นี่ค่ะ น้ำจิ้มพริก แต่ว่าผักในท่าทางจะอร่อย ผักผักแบบผักกูดอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมดูวิววิว สวยงามมาก ฟินอ่ะ ขอตัวกินก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือ สะพานไม้ ที่เราจะขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้ลูกอะไรกับบะฮู้ เดินไปเรื่อยๆ ตามทาง นี่ก็คือไร่นะคะเพื่อนๆ ทางก็จะเป็นแบบนี้ ชุบ นี่ค่ะด้านบน เหนื่อยแล้ว นู่นคือบ้านของเรา บ้านของเราหลังหนึ่ง มีทั้งหมดสี่หลังนะคะ ที่เป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เขาก็จะเริ่มแบบ ปลูกมันปลูกพืชกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วิว นี่ปูก็จะพาเดิน นี่หอบเลยนะเนี่ย ขึ้นมาด้านบนยอดภูเขานะคะ นี่เขาก็ทำเกษตรกรรมได้ ตอนที่เราแบบ ขับรถผ่านมาก็เห็นคนเขาก็ปลูกกำลังปลูกอยู่บนภูเขากันอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ปูก็ไม่รู้จักชื่อนะคะว่าเขาปลูกอะไร
อันนี้ก็คือห้องนอนของเราคืนนี้นะคะ ท่าทางจะต้องได้กางมุ้งแล้วแหละ ก็คือเหมือนย้อนกลับไปตอนที่ปูเด็กๆเลยนะ ต้องกางมุ้งแบบแมลงค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมียุงด้วย เพราะปูเห็นเขาจุดยากันยุงไว้ให้เราหน้าห้องนะ เพราะฉะนั้นกางมุ้งนอนดีกว่าค่ะ มา ข้างนอกมีแมลง เชียร์กู๊ดไนท์ค่ะเพื่อนๆ
เชิญค่ะ เข้ามาเลยค่ะ นี่เอากระเป๋าแอบๆหน่อยเดี๋ยวเขาเดินสะดุด ได้
เกลือไม่สุกเลย
Good morning ค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะ อากาศ ยี่สิบสาม องศานะคะ แล้วก็พี่หมอกมาเยือนหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนประมาณเริ่มมาตั้งแต่หกโมงนิดๆ ตอนนี้เกือบเจ็ดโมงแล้วแหละ อาหารเช้าก็มาเสิร์ฟถึงห้องเลยนะคะ เดี๋ยวปูพาดูนะ ชุด ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นชากาแฟโอวัลตินนะคะ มากับกาน้ำร้อนแล้วก็เตาแก๊สนะคะ ส่วนล็อตเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็จะเป็นข้าวต้ม มีไส้กรอก แล้วก็มีไข่ต้มนะ เอามาดูกัน จะมาเสิร์ฟให้เป็นขันโตกแบบนี้นะคะ อืม ข้าวต้ม มีผัด ผัด อ่า มะระไข่ เป็นข้าวต้มหมูสับนะคะ ก็จะมาแบบลักษณะข้นๆ แบบข้าวต้มโบราณอ่ะ อืม อืม น่ากิน น่ากิน หอมมาก เอาผัดมะระมาโชว์คุณผู้ชมหน่อย อันนี้ผัดมะระค่ะ น่ากินมาก อืม อร่อย ผัดกับไข่แบบโบราณโบราณ อร่อย อร่อย ตอนนี้คือเสียงกบหรืออึ่งอ่างร้องก็ไม่รู้นะ ก็คลิปนี้นะคะเพื่อนๆใครจะมาเที่ยวนะ ก็อย่าลืมมากันที่บ้านปันสุขนะคะ สวยมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็ประทับใจมากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ไปอุดหนุนเพจปูได้นะคะ Miracle Tour Thailand Guide Poo นะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ